สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อเมธาพร ถิรธุวานนท์ รหัสพระอริยะ หกแปดขีดหนึ่งสองขีดสามสี่ เข้าห้องฝึกปฏิบัติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคุณครูธนพัฒน์หนูสวัสดิ์คอยให้คำแนะนำตักเตือน เป็นกำลังใจให้ทุกวัน มีคุณครูชลักษณ์อ่อนน้อมและคุณครูแสงดาวมณฑลเป็นครูพี่เลี้ยงให้กำลังใจเสมอมา ในระยะเวลาที่ปฏิบัติก็พยายามรักษากำลังจิตกำลังใจทำใจสบายๆไม่เคร่งเครียดทั้งๆที่ต้องเผชิญปัญหามันมากมายหลายเรื่องทั้งปัญหาสุขภาพที่คอยขัดขวางการปฏิบัติแต่ข้าพเจ้าก็ไม่เคยย่อท้อต้องยกจิตยกใจให้สูงเชื่อมบุญเชื่อมต่อบุญบารมีกับครูบาอาจารย์โดยการจับภาพพระตลอดเวลา ขอพระเมตตาขอพระบารมีขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยเปิดหนทางสว่างไสวให้ข้าพเจ้าได้วางดวงจิตดวงใจได้อย่างถูกต้องจับภาพพระสมเด็จ องค์ปฐมหรือหลวงพ่อฤๅษีลิงดำได้ชัดเจนแจ่มใสสุดจิตสุดใจทุกขณะจิต นึกถึงพระรูปพระโฉมสมเด็จองค์ปฐมพระแก้วใสสว่างไสวอยู่กับคุณแห่งพระรัตนตรัยเพื่อเป็นพุทธานุสติกรรมฐานก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธิจับภาพพระตื่นนอนตอนเช้าสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาสัมมาอรหังระหว่างวันทุกขณะจิตขอขมากรรมสมาทานศีลห้ารักษาศีลห้ากรรมบทสิบพระสังโยชน์ให้เป็นปกติพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาละเอียดให้มากขึ้นอุทิศบุญกุศลเป็นปกติปฏิบัติสม่ำเสมอต่อเนื่องวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้รับประกาศยกระดับจิต เป็นพระโสดาบันปลื้มปิติซาบซึ้งมากค่ะยิ่งต้องปฏิบัติให้มากขึ้นรักษากำลังจิตกำลังใจทุกขณะจิต ตัดสักกายทิฏฐิละสังโยชน์ไม่ปรารถนาที่จะเกิดอีกชีวิตมนุษย์มีแต่ความทุกข์เจริญกรรมฐานให้มากขึ้นพิจารณาขันธ์ห้าเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย ระลึกรู้อยู่กับคำภาวนาสัมมาอรหังอุทิศบุญกุศลวันละหลายหลายครั้งปฏิบัติต่อเนื่องทุกวันค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้รับการยกระดับจิตเป็นพระสกิทาคามีมรรค ขอน้อมถวายบุญที่ทำมาแล้วทั้งหมดแด่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์บนแดนอายตนะนิพพานโปรดรับบุญรับกุศลของข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิดขอพระเมตตารับบุญรับกุศลของข้าพระพุทธเจ้าไปพร้อมกับแสงทิพย์แสงธรรมแสงฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเถิดพุทธเจ้าค่ะและอุทิศบุญให้แก่บรรดาเจ้ากรรมนายเวรญาติมิตรทั้งหลายได้รับบุญโดยทั่วถึงกันขอพระเมตตาขอบารมีขอพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จองค์ปฐม หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปานได้โปรดช่วยแจ้งให้เจ้ากรรมนายเวรและญาติของข้าพเจ้าอนุโมทนาและอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้ามีกำลังใจและมีพลังใจอันยิ่งใหญ่ไพศาลในการปฏิบัติต่อสู้กับกิเลสและอุปสรรคต่างๆได้ด้วยตลอดไปอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ได้รับยกระดับจิตเป็นพระสกิทาคามีผล หลังจากที่ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องทำให้มีความสำรวมกายวาจาใจไม่คล้อยตามอารมณ์เข้าใจสัจธรรมเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงมากขึ้นความทุกข์ที่เคยแบกไว้ก็วางลงได้ต่อมาวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ได้ยกระดับจิตเป็นพระอนาคามีมรรค รู้สึกปลื้มปิติมีกำลังใจเป็นอย่างยิ่ง ฝึกปฏิบัติต่อไปอย่างไม่ย่อท้อรักษากำลังจิตกำลังใจสม่ำเสมอต่อเนื่องโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับสลายไปทั้งกายเนื้อของคนและสัตว์ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ได้ยกระดับจิต ประกาศให้เป็นพระอนาคามีผล ปลื้มปิติมีความสุขมาก จะรักษาระดับจิตให้มั่นคงเรื่อยไป ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ที่ตั้งกลุ่มนิพพานชาตินี้ขึ้นมา ทำให้ข้าพเจ้าได้พบครูบาอาจารย์ได้เจอหนทางแห่งการพ้นทุกข์ กราบขอบพระคุณคุณครูธนภักดิ์หนูสวัสดิ์ที่คอย เป็นกำลังใจให้ตลอดมา กราบขอบพระคุณคุณครูชลักษณ์อ่อนน้อมและคุณครูแสงดาวมณฑลครูพี่เลี้ยงที่คอยแนะนำและเป็นกำลังใจให้เสมอมา ขอขอบพระคุณคุณพินสุพางอุทัยนิชกุลที่ได้แนะนำให้เข้ามาเจอกระแสแห่งธรรม ข้าพเจ้าจะใช้กายสังขารนี้ประพฤติปฏิบัติความดีช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อสืบทอดพระศาสนา สืบไป มั่นคงมุ่งตรงต่อพระนิพพานชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายค่ะ ข้าพเจ้าจะตั้งใจปฏิบัติให้ต่อเนื่องเพื่อไปสู่ พระนิพพานดินแดนอันบรมสุขนิจนิรันดร์อนุโมทนาสาธุกับทุกบุญของทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ